สิ้นเสียงประกาศคลายล็อกดาวน์บางจังหวัดบางพื้นที่ วิถีของคนที่ชอบท่องเที่ยวอย่างเรา ก็ได้เวลาออกเที่ยว เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดแรก ๆ ที่คิดไว้ว่าอยากจะไป เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย มีลานกางเต็นท์หลาย ๆ ที่ที่น่าสนใจ ทริปนี้เราจึงตัดสินใจไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอก หลังจากที่เราขับรถมาได้สักพัก เราก็เห็นป้ายเขื่อนป่าสัก ไหนๆก็ผ่านแล้ว เราเลยขอย้อนวันวานเมื่อ 10 ปีที่แล้ว น้อยนักที่คิดว่าจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีก ขอแวะชื่นชมบรรยากาศและมวลน้ำอีกสักครั้ง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แวะมาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ลานชมดาว 3 กิโล อีก 3 กิโลเราจะถึงลานชมดาวแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงทางเข้าอุทยานค่ะ
ขึ้นทางที่เป็นลูกรังอะค่ะพี่เคยมาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมา
มันจะเป็นดินแล้วก็อีกอันนึง
ค่ะมันจะ ทีเนี้ยมันเป็นทางดินมันจะลื่นค่ะถ้าฝนตกที่ต้องตรงขึ้นไป
ไปทางลาดยาง
ค่ะทางลาดยางเลยค่ะแต่มันจะขรุขระหน่อยนะคะช่วงนั้น
ทางลาดยาง อันนี้ชันหน่อย
ค่ะ
ครับ
อ๋อไป
หนูกลัวรถเก๋งมันขึ้นไม่ได้ถ้าเลี้ยวซ้ายเสร็จก็ขึ้นไปอีก2
ครับ
กิโลค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ตรงไปอย่างเดียวค่ะ ตรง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 
หลังจากที่เราลงทะเบียนตรงจุดตรวจเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ขอดูเอกสารในการรับวัคซีนของเราสองคน แล้วเราก็ทำการจ่ายค่าธรรมเนียม ก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปเจ้าหน้าที่ได้แนะนำเส้นทาง เพราะว่าก่อนที่เรามาเนี่ยคือมีฝนตก มาก่อนแล้วทำให้ถนนเนี่ยมันลื่นเจ้าหน้าที่ก็พยายามแนะนำ และห่วงความปลอดภัย จากตรงนี้เราสังเกตได้ว่าเจ้าหน้าที่ตรงจุดตรวจ จะสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบนตลอด มันเลยทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเรารู้สึกปลอดภัยและประทับใจในการบริการ ของเจ้าหน้าที่ที่อุทยาน ระหว่างขับรถขึ้นไป ฝนก็เริ่มตกปรอยๆ ใจหนึ่งก็นึกหวั่น ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้า มันจะไปได้มากน้อยแค่ไหน ความตั้งใจที่เราปรารถนาคือจุดหมายที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดแห้วขึ้นมา แล้วคืนนี้กูจะนอนไหนวะเนี่ย เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถึงตรงนี้นี่คือเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นลานชมดาว ถ้าตรงไปนี่คือจะ ลานกางเต็นท์ห้วยบง และเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นน้ำตกตาดหมอกนะครับ
อ๋อทำไมคันนี้ลงมา เปิดดิ เปิด เขาดักไว้ ลงไปคุยกับเขาไหม สวัสดีค่ะ
ครับ จะไป
ครับสวัสดีครับ
ไหนครับ
ไปลานชมดาวค่ะ
โอ้ตอนนี้ ไม่ได้ครับทางลื่นมากเลยครับ
โอ้
รถกระบะเมื่อกี้นี่ก็ไปไม่ได้เลยครับ
ใช
มัน่ตั้งแต่นี้เลยลื่นเลยครับ
ค่ะ โอ้
เอาความปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
ห้วยบงได้ไหม
ห้วยบง
ห้วยบง
เอาไปเลยลาดยางเลยอีก9 กิโล เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เพราะว่าต้องรอดูแดดอีกอะ
อีก
ถ้าเราดูนู้นเรารู้ว่าถ้าอะไรออกอยากมาพักนี่ก็ค่อยมาตอนเย็นอีกทีนึง
อ๋อ
เพราะว่าเราจะประสานกันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกนะผม
อ๋อครับ ครับผม
ค่ะ
มาอย่างลื่นเลย ผมได้ <laughs> ผมออกมาคอยมาบอกตรงนี้ไงครับ เพราะว่า
ค่ะ
อ๋อครับ
เสียเวลา
ได้ค่ะ
รถหมุนเลยครับ เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูห้วยบงก่อน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้เป็นจุดพักรถนะครับ ตรงลานชมดาว เมื่อกี้เราจะขึ้นไปกางเต็นท์แต่พอดีเจ้าหน้าที่มายืนดักรถที่จะขึ้นไปลานชมดาวนะครับ ว่าถนนมันลื่นไม่สามารถขึ้นไปได้ เสียดายที่ไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนแผนนะครับ สวยครับ เสียดายครับ เรียวๆเลยแบบเรียวๆ สวยนะครับ อากาศดีมาก ขึ้นมาอยู่บนมีหมอกกับอยู่ล่างแดดออก ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าเราจะพักที่ไหนนะครับ หลังจากที่เราจอดรถหายใจทิ้ง เราก็กลับมาตั้งสติ แล้วก็มาทบทวนว่าเราจะไปนอนที่ไหน ใจหนึ่งก็หนีความสิ้นหวังจากตรงนี้ แล้วไปที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อ แต่อีกใจหนึ่งก็ไหนๆก็มาแล้ว ห้วยบงก็ห้วยบง Next Station ห้วยบง พอเรามาถึงที่นี่ เราก็เดินสำรวจดูรอบๆว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจไหม กว่าจะลงหลักปักฐานก็ใช้เวลาไปเกือบเย็น เพราะมัวสนุกกับการแช่น้ำ จนลืมถ่ายทำคลิป ความเป็นธรรมชาติของที่นี่ มันทำให้เราหยุดและลืมทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ลานกางเต็นท์ห้วยบงนะครับ ก็จะมี ลำธาร เล็กๆนะครับอยู่ด้วย ซึ่งน้ำเย็นมากครับ สวย แล้วก็สามารถตั้งเต็นท์กางเต็นท์ได้ติดลำธารเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้คนไม่เยอะครับ เพราะเป็นวันศุกร์นะครับ อากาศโอเคอยู่ครับ มื้อเย็นครับ วันนี้เราทำชาบูนะครับ ก็เตรียมของมาจากบ้านนะครับ ง่ายๆนะครับ ที่ห้วยบงนี่จะไม่มีถังขยะนะครับ คือเราต้องนำถุงพลาสติก หรือว่าถุงอะไรก็ได้ครับ ใส่แล้วก็ เอาไปทิ้งไอ้ตอนที่ขาเราลงไปถึงหน้าอุทยานนะครับ ก็เงียบดีครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ข้างบนก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ แต่ถ้าฝนตกก็คือ มันก็จะเสี่ยงกับถนนลื่นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็โอเคครับ แนะนำบริการดีมาก อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กับอากาศดีๆที่ลานกางเต็นท์ห้วยบงนะครับ จากในรูปนะครับ ผมได้ทำการเอารถขึ้นไปจอดไว้ทาง ด้านบน เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคือมันจะมีน้ำค้างกับ ฝนที่ตกลงเมื่อวานเนี่ยครับ มันจะทำให้ถนนเนี่ยครับมันลื่น ก็เลยเอาขึ้นไว้ก่อนตั้งแต่ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะครับ เราก็มาทำอาหารเช้าทำแบบง่ายๆอะครับ แล้วก็ ชงกาแฟ นั่งกินกาแฟยามเช้า ติดริมธารได้ยินเสียงลำธารเสียงน้ำไหล แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ เสียใจที่ไม่ได้ไปชมดาว แต่ไม่เสียดายที่มาที่นี่ ลานกางเต็นท์ห้วยบงครับ ก็อย่างในรูปนะครับที่ผมบอกไปนะครับว่า ถ้าฝนวันไหนฝนตกหรือมีน้ำค้างนะครับ ก็คือ รถมันจะติดนะครับ ก็คือต้อง ก็เสียเวลาเอารถขึ้นนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ อย่างของผมก็ยอมเหนื่อยหน่อยนะครับ คือยกเอานะครับ ยกจากที่กางเต็นท์นะครับ ขึ้นไปด้านบน ใช้วิธีนี้สะดวกสุดแล้วครับ โชคดีที่รถเจ้าหน้าที่เป็นโฟร์วินนะครับ ก็เลยลากได้ เดี๋ยวเรามารีวิวห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำที่นี่สะอาดพอใช้ได้นะครับ น้ำแรง มีห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำ รู้สึกจะใช้ได้ประมาณ 5 ห้องครับ เป็นโถ ลาดนะครับ อันนี้ก็เป็น ชักโครกนะครับ แล้วก็มี ฝักบัวพร้อมห้องน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้นี่มีสำหรับผู้ที่แบบ คนแก่หรือว่า คนพิการอะไรเงี้ยครับ ก็ยังดีมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ข้างหลังก็จะเป็น โถฉี่นะครับ แบบราง และที่ ล้างจานก็อยู่ฝั่งนู้น ของผู้หญิงก็คล้ายๆกันนะครับ ดีครับที่นี่เงียบ ตรงนู้นก็จะเป็นลาน กางเต็นท์ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ นะครับ บางทีก็จะไปจอดตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ ช่วงฝนตก หรือว่า ตอนเช้าๆเนี่ยครับ ใครรีบครับ ไม่แนะนำครับ เพราะรถติด ต้องใช้รถเจ้าหน้าที่ลากอะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าที่นี่ เป็นยังไงโดยรวมนะครับ ดูทางขึ้นนะครับ ครับผม อันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับคร่าวๆนะครับ หลังจากที่เราไปกางเต็นท์ที่ห้วยบงนะครับ คือความตั้งใจตอนแรกเนี่ยคือเรา จะไปกางเต็นท์ที่ลานชมดาวนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าฝนมันตก มันก็ทำให้ เราไม่สามารถขึ้นไปกางที่นั่นได้นะครับ ความเป็นธรรมชาติของที่นี่นะครับ ก็คือมีทั้งเสียงนก เสียงน้ำ แล้วก็ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ คือมันเหมือนเรานอนในป่าจริงๆนะครับ เพราะว่า มันคือแบบมันติดธรรมชาติ มากนะครับ แล้วก็ชอบหลายอย่างครับจากที่นี่คือ ชอบความเป็นกันเองของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะคอย เดิน มาถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ดีอะครับ ผมชอบนะครับแบบนี้ คือเขาใส่ใจอะครับ ทำให้ นักท่องเที่ยวอย่างเราแบบว่า ก็คือแบบสบายใจไปด้วย ที่นี่ ตอนที่ไปพักนี่ก็คือมันยังไม่เย็นนะครับ อากาศมันก็ สบายๆอะครับ แต่ สำหรับผมนี่ถ้าเย็นกว่านี้ก็คือ โอเคเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีฝนตกด้วยมั้งครับ แล้วก็ ข้อแบบว่าไม่ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับ ก็คือแบบว่าที่นี่นี่คือหลังจาก4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มไปแล้วเนี่ย คือเจ้าหน้าที่เขาจะปิดเครื่อง ปั่นไฟนะครับ ก็คือทำให้ที่เนี่ยมันจะมืด เวลาเดินตื่นเข้ามาดึกๆเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึง แต่ถ้าใครไม่คิดมากก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ข้อที่ ไม่ดี ไม่ใช่ข้อไม่ดีมันก็ ข้อลำบากอีกนิดนึงก็คือ ลานจอดรถนะครับ คือเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ จากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยครับ เวลา ถ้าฝนตกหรือตอนเช้าๆเนี่ย ถ้าน้ำค้างมันลงแบบหนักๆเนี่ยก็คือ รถธรรมดาเนี่ยครับ ที่ไม่ใช่ขับสี่นะครับ คือเวลาขึ้นเนี่ย มันลำบาก คือมันเอารถขึ้นยากครับ เพราะรถมันขึ้นไม่ได้ เพราะมันลื่น แล้วก็มันทำให้ต้องเจ้าหน้าที่นะครับ ขับ โฟร์วีล มาแบบมาลากขึ้นไปนะครับ กว่าจะลากได้แต่ละคันนี่ก็เหนื่อยแทนนะครับ อันนี้ก็คือขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็คือณตรงเนี้ยนะครับ ก็คือแบบ อย่างในกรณีนี้ที่ไม่ใช่หน้าฝนนี่ก็อาจจะได้นะครับ แต่ก็คือต้องเช็ดน้ำค้างนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเขา ที่นี่แบบ ลงลูกรังหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ผมว่า ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็โอเคครับ ผมถือว่าผมชอบนะครับที่นี่ น้ำตกก็สามารถลงเล่นได้ ตื่นขึ้นมาลงกระโดดลงไปเล่น ก็โอเคครับ คือชอบความเป็นธรรมชาติ ตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ ก็สรุปคร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่อง Bhon story ก็คือ จะมีมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ